สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำกลุ่มเทคนิคการพัฒนาบุคลากรให้มี service mind ค่ะ สำนักวิชาการศึกษาทั่วไป และนวัตกรรมการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ ต้องการพัฒนาภาพลักษณ์ขององค์กร และส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน โดยกลุ่มของเราจะเน้นการพัฒนาบุคลากรให้มี service mind ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สี่ เรื่องการพัฒนาภาพลักษณ์ขององค์กร และ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย โดยหลังจากการจัดการความรู้ในครั้งนี้ โดยมุ่งหวังให้บุคลากรมีพฤติกรรม และทัศนคติในการให้บริการที่ดี มีคุณภาพแก่ผู้รับบริการ และองค์ความรู้ที่ได้คือ เทคนิคการพัฒนาบุคลากรให้มี service mind ค่ะสำหรับวิธีการจัดการความรู้ของกลุ่มเทคนิคการพัฒนาบุคลากรให้มี service mind มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เมื่อกลุ่มของเราบ่งชี้ความรู้ได้แล้ว จะจัดการความรู้เรื่องเทคนิคการพัฒนาบุคลากรให้มี service mind ทางกลุ่มของเราจึงดำเนินการสร้างและแสวงหาความรู้ โดยขั้นตอนหลัก สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประชุมเพื่อทบทวนการให้บริการจุด One Stop Service ขั้นตอนที่ สอง ให้บุคลากรมีประสบการณ์ถ่ายทอดความรู้ ขั้นตอนที่ สาม จัดโครงการอบรม เชิง ปฏิบัติพัฒนาบุคลากรให้มี service mind ขั้นตอนต่อมาคือการจัดความรู้ให้เป็นระบบ ได้นำความรู้จากการอบรมโครงการ Service Mind และประสบการณ์จากเจ้าหน้าที่ โดยแบ่งหมวดความรู้ออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง เทคนิคการให้บริการแบบ Service Mind ขั้นตอนที่ สอง สร้างขั้นตอนการรับบริการต่างๆ ขั้นตอนที่ สาม ปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ สี่ ปรับปรุงแบบฟอร์ม และร่วมกันจัดทำคู่มือการให้บริการแบบ Service Mind ค่ะ และหลังจากนั้น จะเป็นการสร้างขั้นตอนการประมวลและกลั่นกรองความรู้ วิธีการประมวลและกลั่นกรองความรู้ของกลุ่มเรามี สาม วิธีดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง การประชุมระดมสมอง ขั้นตอนที่ สอง ออกแบบแผนภาพเทคนิคการให้บริการ Service Mind ของหน่วยงาน ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบเล่มคู่มือการให้บริการแบบ Service Mind โดยหัวหน้าฝ่าย ซึ่งกลุ่มของเราได้เผยแพร่คู่มือให้บริการแบบ Service Mind ใน สอง ช่องทางดังนี้ค่ะ ช่องทางที่ หนึ่ง ทางเว็บไซต์สำนักวิชาการศึกษาทั่วไป ดับเบิลยู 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 ดอท เจนเอ็ด ดอท ssru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ช่องทางที่ สอง ทางเว็บไซต์ เค เอ็ม ของมหาวิทยาลัย ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็ม ดอท ssru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และร่วมกันแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ โดยการจัดประชุมเพื่อเผยแพร่ข้อมูลกับบุคลากรของสำนัก ในเรื่องการให้บริการแบบ Service Mind การเรียนรู้ นำความรู้และเทคนิคการให้บริการแบบ Service Mind มาใช้ในการให้บริการจุด One Stop Service เพื่อสนับสนุนให้มีการบริการที่มีคุณภาพ คู่มือการให้บริการแบบ Service Mind ใช้สนับสนุนขั้นตอนและกระบวนการปฏิบัติงานให้เกิดความรวดเร็ว ถูกต้อง มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อจุด One Stop Service และทั้งหมดนี้คือวิธีการจัดการความรู้ของกลุ่มเรา โดยสิ่งที่ได้คือ คู่มือการให้บริการแบบ Service Mind ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง เทคนิคการให้บริการแบบ Service Mind ของสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป และนวัตกรรมการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ปรับปรุงและศึกษาความต้องการของผู้รับบริการและขั้นตอนการให้บริการ สอง ต้อนรับด้วยความจริงใจและเป็นกันเอง สาม เน้นการรับฟังและค้นหาความต้องการ สี่ เสนอความช่วยเหลือ ห้า อธิบายขั้นตอนต่างๆอย่างตั้งใจ หก ประเมินผลความพึงพอใจของผู้รับบริการ ส่วนที่ สอง ขั้นตอนการรับบริการ One Stop Service สำหรับนักศึกษา ส่วนที่ สาม กระบวนการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ส่วนที่ สี่ ตัวอย่างแบบฟอร์มและใบคำร้องต่างๆค่ะ และนี่คือการนำเสนอของกลุ่มเทคนิคการพัฒนาบุคลากรให้มี Service Mind ของสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป และนวัตกรรมการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ สุดท้ายนี้เรามาร่วมกันพัฒนาการให้บริการแบบ Service Mind กันนะคะ